นี่นะครับ ย่านวังบูรพานะครับ ซึ่งจะเป็นย่านที่แบบจะเป็นร้านปืนจำนวนมากนะฮะบรรยากาศนะฮะ มันจะมีร้านปืนเป็นจำนวนมากเลย ปกติเนี่ยผมชอบมาเดินดูนะฮะ พอดีวันนี้มาทำธุระที่เกียวสยามนะฮะ อันนี้เป็นการทดลองการไลฟ์สดด้วยนะฮะเห็นไหมร้านปืนเยอะแยะเลยนะฮะเนี่ย มันจะเห็นนะฮะมันมีร้านปืนเป็นจำนวนมากนะฮะเนี่ย น่าเดินเล่นมากครับ พอดีวันนี้มาที่โยสยามฮะเราจะไปเดินพาพัดต่อด้วย แค่ห้างโยสยามเนี่ยทำใหม่มากเลยนะฮะเนี่ยสวยมากเลยนะฮะเนี่ย สุดยอดนะฮะเนี่ย นะฮะทำใหม่แล้วสวยมากเลยเนี่ยฮะห้างโยสยามทำใหม่แล้วสวยสวย นะทำสวยมากเลย สะอาดสะอ้านนะปากก็สะอาดสะอ้านมากเลยครับเนี่ย นะฮะเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะเนี่ย เป็นการทดลองไลฟ์ด้วยว่าว่า ถ้าเราใช้เน็ต data เนี่ยเน็ตมือถือเนี่ย ภาพจะนิ่งไหมฮะเวลาไลฟ์นะฮะแล้วก็เสียงด้วยนะฮะเราก็จะดูกันนะครับ นะเนี่ย บรรยากาศดีมากนะฮะเนี่ย บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับสวยฮะเนี่ย สะอาดสะอาดพอดีเขาทำใหม่ด้วยไงห้างนี้เขาทำใหม่ สุดยอด แค่นี้ก่อนนะฮะเราแค่ทำการทดลองครับเนี่ยฮะ ครับสวัสดีครับ